เรามาดูในข้อนี้ครับเขาให้หาค่า a นะครับของสมการตัวนี้นะครับซึ่งเป็นทศนิยมนะครับ เรามาดูกันให้เข้าใจก่อนนะครับ ลบ เจ็ดจุดเจ็ด นะกับลบ สี่จุดสองสอง เห็นไหมครับมันเป็นเครื่องหมายลบทั้งสองอันเลยนะครับค่าเป็นลบทั้งสองอันเลยนะครับบวกกันอยู่นะครับแล้วก็บวกกับ a มีค่าเท่ากับศูนย์นะ เวลาเราดูเนี่ยเราดูให้เข้าใจเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้แก้ปัญหาโจทย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเริ่ม เราเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันมันมันทำไมครับมันเครื่องหมายเหมือนกันนะเราเอามารวมกันนะ เอาลบ เจ็ดจุดเจ็ด กับลบ สี่จุดสองสอง มารวมกันนะได้เท่าไหร่ นะก็เอามาบวกกันนะได้เท่าไหร่ครับ ลบ เจ็ด เจ็ดจุดเจ็ด บวกบวกเท่าไหร่ครับ สี่จุดสองสอง นะกดเครื่องคิดเลขแล้วได้ สิบเอ็ดจุดเก้าสอง นะ ได้ลบ สิบเอ็ด จุดเก้าสอง นะ บวกกับ a นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนข้อตะกี้ไหม คล้ายๆข้อตะกี้ไหมครับข้อตะกี้ก็คือ ทำไมครับเราสามารถจะย้ายตัวนี้นะครับไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะตัวนี้มีค่าเป็นอะไรครับมีค่าเป็นลบนะถ้าเราต้องการรู้ค่า a เราต้องให้ค่า a อยู่ฝั่งเดียวถูกไหมของเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมอยู่ตัวเดียวของกับเครื่องหมายเท่ากับเพราะฉะนั้นเราทำไมครับ เราก็สามารถจะย้ายไปได้นะเพราะฉะนั้นเราจะได้ a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับนะเอาตัวนี้ย้ายมาฝั่งนี้นะ จากค่าลบก็กลายเป็นค่าบวกนะ จาก สิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ดจุดเก้าสอง ก็จะกลายเป็น สิบเอ็ดจุดเก้าสอง นะ นะมาแทนที่ศูนย์ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบของข้อนี้นะ ก็คือ a มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดเก้าสอง นะครับเป็นคำตอบง่ายๆนะ